พรานแบงก์ก็ตัดแล้วนะครับ ล่ำแล้วครับโอ้ ถ้ามีก็บอกได้เดี๋ยวผมจะมาออกให้ใหม่ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
เรื่องแ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเอาผึ้งออกจากโบสถ์ให้หลวงพี่นะครับหลวงพ่อครับ ก็เราอยู่ที่วัดหนองปูครับ ตำบลหนองจะบกครับโคราชครับก็ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ เราก็จะไปดูรังผึ้งกันครับไป นี่นะครับตอนนี้ก็ อยู่ ชายคาโบสถ์ครับ นี่ครับ ต้องออกครับเพราะเผื่อมีงานมีอะไรครับตอนนี้หลวงพี่ก็เคลียร์ทางให้ครับเอาข้าวที่ตากไว้ออกครับ ตอนนี้อยู่กับพานเต้ยชโดหมักครับนี่
เลยครับ
ครบพร้อมครับนี่พานแบงค์ล้นแหลกอะไรนะ พานหมีล้นแหลก
ผมพันแบงค์สายป่าพาเพลิน
พานแบงค์สายป่าพานลุยครับหลวงพี่ครับพร้อมยังอันนี้ข้าวข้าวข้าวเจ้าพี่ เออ เอาไกล ไกลๆหน่อย อยู่นี่เดี๋ยวมันไล่มันจะยาก
เอาจุดให้ขโมงเลยนะพี่
โอเค โอเค ตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินทางมาเอาออกให้แล้วนะครับ เราชมรังใกล้ๆครับ
ยัดก่อน
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ขึ้นมาแล้วครับ ใครเป็นคนขึ้นนะพันแบงค์ฮะ
ว่าอยู่ จอดแล้ว
ลงมายัง
ผมนะพี่ พี่ของกิน
ลงแล้วครับ ตัวเพียบครับ
คำนวณแล้วนะแปดรูครึ่ง พี่แบงค์ย้ำไปก่อนเนอะ เออจะได้ชุดครบเรื่องตอดหายเลย
ฮะ ตอบไหม
อ่าโอเคไปนะ ชุดชุดครบก่อน
จับดีเดอร์ระวังไว้บันได ถ่ายมุมไหนดีวะ
นี่พี่มุมนี่มุมนู่น
เอาละครับพานแบงค์ ขึ้นมาแล้วครับ จับบันไดโดยพานเต้ยนะครับ นั่งก่อนครับ เรามีครบครับไม่ต้องกลัวครับวันนี้ครับ ควันดีครับครบ แดงขาวดีนะ น้ำหวานโอโอ้ไหม โอ้โอ้ไปน้ำหวาน
โอ้ไหม ว่าไงพี่ มันจะขึ้นไปยังไงถามที่มันบันไดอย่างนี้ เออลงมาค้อนเออ
เริ่มมีดครับก็ตัดแล้วนะครับ โอ้ ครั้งที่สองครับ เราอยู่ที่วัดหนองปูนะครับตอนนี้ครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ค่อยตัดนะครับ หนหวานครับโอ๊ะโอ๊ะเลยครับ ยังไงพันเต้ย
ว่าไงพี่ ไปครับ
ไง ต้องมีคนจับบันไดนะถ้าไม่มีคนจับบันไดเนี่ยอันตรายเนาะ
ละลายพี่
เอื้อมถึงมั้ยน่ะพันแบงค์ หัวหวานนะ
สบาย
โอ้โหตัวบินว่อนเลยครับท่านผู้ชม มืออาชีพครับอันนี้มืออาชีพครับบริการฟรีนะครับท่านผู้ชมท่านใดก็ โทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้แล้วครับด้านล่าง ก็บริการฟรีครับพื้นที่โคราชครับแจ้งมาได้เลยครับ มาเกาะแขนครับท่านผู้ชม ล่ำแล้วครับโอ้
ฟันพี่ฟัน
เออ
ฟัน
ฟันเชิงหมดครับโอ้ เดี๋ยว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 ออกเกี้ยงโอ้โห
ครับผม
สุดยอดครับสวยงามแจ๋วไป อ่า ภารกิจครับ รังขาวอยู่เนาะ พอได้เนาะ นี่ โอ้ร้อยจบภารกิจครับ เตอร์เข้าไป
อืม
นะครับขอบคุณครับสถานที่ วัดหนองปรูเรียบร้อยเสร็จทีมงานเสี้ยนเหล็กใน โอเคครับจบข่าว ขึ้นไปจับคืนนะครับที่เดิมแล้วก็ประมาณวันสองวันก็ ก็จะย้ายครับ เพราะถ้าไม่ย้ายเดี๋ยวก็มาใหม่ครับ ย้ายครับเดี๋ยวก็ย้ายย้ายก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ครับโอเคถ้ามีก็บอกได้เดี๋ยวผมจะมาออกให้ใหม่ โอเควันนี้ก็ขอบคุณหลวงพี่ครับที่บริการ แต่ผมก็อยู่อบตเนี่ย ครับใกล้ๆ นี่ครับ รังก็เชิงจะแก่หน่อยนึงครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทีมงานพานเต้ยชโดมัก
หาป้า
แล้วก็พานแบงค์อะไรนะ
พรานแบงค์สายป่าพาเพลิน
พานแบงค์สายป่าพาเพลินครับ อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอ้าวพานเต้ยบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย อ้าวขอบคุณครับสวัสดีครับ ทีมงานพรานหม่องขยอกระแย นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาหง ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแร่